เบื่อสีเก้าอี้เบื่อเบาะหนังวันนี้หุ้มใหม่ง่ายๆ ทุกคนครับคือเก้าอี้ตัวนี้ผมใช้มา 10 กว่าปีแล้วครับ เบื่อเบาะหนังครับ เพราะว่านั่งแล้วเหนียวตูด จะเอาไปหุ้มเบาะใหม่ที่ร้านเฟอร์นิเจอร์ตัวหนึ่งก็ 300-500 เลยครับ วันนี้ก็เลยสั่งผ้าเฟอร์นิเจอร์มาครับผืนนี้ก็แค่100 กว่าบาทเท่านั้นเอง พลิกใต้เก้าอี้แล้วก็แกะน็อตออกมา ตัดผ้าเฟอร์นิเจอร์ให้ใหญ่กว่าเก้าอี้แล้วก็เตรียมติดลงไปครับ อุปกรณ์ก็ใช้แค่แม็กจัดบอร์ดเนี่ยแหละ ถ้ายิงไม่ค่อยเข้าก็เอาค้อนช่วยทุบได้นะครับ ยิงเสร็จนะครับให้ดูนะครับว่าทุกมุมเนี่ยคลุมเบาะได้ครบ ส่วนไหนที่มันเกินเยอะๆเราก็ตัดออกครับ อย่างของผมเนี่ยเป็นทรงกลมครับ ถ้าอยากให้ขอบสวยๆเนี่ยเราก็ต้องดึงเก็บอย่างนี้แล้วแม็กนะครับ ใครอยากให้สวยนะครับ ก็เย็บแม็กให้เยอะๆชิดๆกันนะครับ ของผมแค่นี้โอเคละพลิกมาด้านหน้าโอเคเลย ติดเบาะกลับเข้าไปแค่นี้เราก็ได้เก้าอี้เบาะผ้าอันใหม่ที่นั่งแล้วไม่เหนียวตูด